เมื่อวานนี้นะคะมีการทดสอบระบบ Cell Broadcast ระดับจังหวัดค่ะถือว่าประสบความสำเร็จนะครั้งที่สามนะคะ
ครับ
ซึ่งทางด้านของคุณภาสกรบุญยลักษณ์ค่ะอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะก็นำคณะเจ้าหน้าที่ของปภ.ร่วมกับกระทรวงดีอีค่ะรวมไปถึงกสทช.กรมประชาสัมพันธ์แล้วก็ผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ เอ ไอ เอส นะคะ True และ เอ็น ที ร่วมกันทดสอบระบบการแจ้งเตือนภัยผ่านสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ Cell Broadcast ครั้งที่สามนะคะในระดับใหญ่หรือว่าระดับจังหวัดที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะเมื่อวานนี้นะคะโดยการทดสอบครั้งนี้เนี่ยนะคะได้มีการกำหนดพื้นที่เป้าหมายเอาไว้ห้าจังหวัดด้วยกันค่ะก็คือที่จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดนครขออภัยค่ะพระนครศรีอยุธยา
ครับ ครับ
อุดรธานีนครศรีธรรมราชและจังหวัดกรุงเทพมหานครห้าจังหวัดนี้เมื่อวานนี้นะคะ
ครับ
รวมทั้งหมดเนี่ยประชากรสิบเอ็ดล้านคนซึ่งผลการทดสอบค่ะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามที่คาดการไว้นะคะ
อืม
ทั้งห้าจังหวัดเป้าหมายก็ได้รับข้อความรวมไปถึงสัญญาณแจ้งเตือนภัยอย่างชัดเจนตรงนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความพร้อมในการที่จะรับมือด้านการแจ้งเตือนภัยพิบัติอย่างมีประสิทธิภาพรวดเร็วนะคะเพื่อที่จะสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวด้วยทีนี้เนี่ยเราไปดูบรรยากาศก่อนนะคะที่เชียงใหม่
ครับ ครับ
เชียงใหม่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมืองใหญ่นะเป็นเมืองท่องเที่ยวหลักด้วยนะคะ
ใช่แล้วเมื่อวานนี้ก็มีการแจ้งเตือนด้วย
ถูกต้องค่ะ
ครับ
การทดสอบระบบแจ้งเตือนผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่ Cell Broadcast ของเชียงใหม่นะคะเมื่อวานนี้ สิบสามนาฬิกาจากการลงพื้นที่ของผู้สื่อข่าวไปสอบถามประชาชนในพื้นที่ไปที่อำเภอฝางเชียงใหม่นะพบว่าประชาชนส่วนใหญ่รับรู้ว่ามีการทดสอบระบบการแจ้งเตือนภัยผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะหลายคนก็จะไม่ตกใจเลยเพราะว่ารู้อยู่แล้วล่ะว่าวันนี้บ่ายโมงจะต้องมีการทดสอบระบบกัน
ครับ ครับ อืม ครับ
ซึ่งทางด้านของคุณรณกรจันซาค่ะรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลฝางนะคะท่านบอกว่าที่โรงพยาบาลเนี่ยนะมีการประกาศเสียงตามสายน่ารักมากเลยนะ
อืม ครับ
มีการประกาศเสียงตามสายของโรงพยาบาลทุกๆชั่วโมงเพื่อให้ประชาชนที่ไปรับบริการเนี่ยได้ทราบถึงว่าวันนี้จะมีการเมื่อวานนี้จะมีการทดสอบระบบกันนะคะ
ครับ
ป้องกันการตื่นตระหนกค่ะแล้วก็ที่ผ่านมานั้นเชียงใหม่ก็ได้มีการดำเนินการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อทุกรูปแบบให้ประชาชนแล้วก็หน่วยงานต่างๆได้รับทราบรวมไปถึงกลุ่มเปราะบางแล้วก็พี่น้องชนเผ่าด้วยนะคะก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะซึ่งอาจจะมีจังหวัดใกล้เคียงด้วยนะที่เขาบอกว่าคือจังหวัดต่างจังหวัดเนี่ยมันจะติดติดกันเหมือนกรุงเทพกับนนทบุรีนั่นแหละ
ครับ ครับ อืม ครับ
ก็จะติดติดกันนะคะบางพื้นที่อาจจะได้รับการแจ้งเตือนด้วยนะคะถือว่าเมื่อวานนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยค่ะสำหรับการทดสอบครั้งที่สาม
อืม ครับ ที่เชียงใหม่เมื่อกี้ก็รายงานไปนะครับ มีได้รับสัญญาณอยู่ที่เชียงรายลำพูนแม่ฮ่องสอนด้วยใช่ไหม แล้วก็ตากในพื้นที่ใกล้เคียงของที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ค่ะ
ส่วนที่นครศรีธรรมราชก็เช่นเดียวกันครับ เมื่อวานนี้ก็มีการแจ้งเตือนเช่นเดียวกันนะครับ ที่ อ่า ในศาลากลางนะครับ ก็จะมีทางท่านผู้ว่านะครับ คุณสมชายศรีล่าน้อยครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็เป็นประธานในการทดสอบครั้งนี้นะครับ แล้วก็เป็นการทดสอบทั้งจังหวัดนะครับ ซึ่งก็ ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี และก็ไม่มีการตื่นตระหนกใดๆนะครับ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ซึ่งตรงนี้นะครับทางหน่วยงานต่างๆของนครศรีธรรมราชเนี่ยก็มีการแจ้งเตือนประชาชนอยู่ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะครับ หรือว่าห้างสรรพสินค้าต่างๆในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็ได้มีการแจ้งเตือนประชาชนก่อนเพื่อไม่ให้มีการตื่นตระหนกนะครับ แล้วก็พอเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงเนี่ยประชาชนก็รับรู้นะครับถึงถึงในเรื่องของสัญญาณแจ้งเตือน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ในเรื่องนี้นะครับก็ การแจ้งเตือนครั้งนี้นะครับ ทางท่านผู้ว่าเนี่ยก็บอกว่าเป็นการแจ้งเตือนภัยล่วงหน้านะครับ ถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยก็จะได้ลดความสูญเสียต่อชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของประชาชน แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับการบริหารการจัดการสาธารณภัยของประเทศด้วยนะครับ
ค่ะ
และก็เมื่อวานนี้อีกหนึ่งที่ที่อีสานด้วย
ค่ะ อุดรธานีนะคะก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะ
ครับ
ที่มีการทดสอบ หนึ่งในห้าจังหวัดนะคะ
ครับ
ซึ่งก็เมื่อวานนี้นำโดยท่านผู้ว่าราชันนะคะ ท่านก็เป็นประธานแล้วก็มีหัวหน้าส่วนเนี่ยมารวมตัวกันอยู่ที่ห้องประชุมนะคะ
ครับ
ผลจากการทดสอบเมื่อวานนี้นะคะ ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ ได้มีการขยายเครือข่ายสัญญาณโทรศัพท์ให้ครอบคลุมทุกอำเภอ ยี่สิบ อำเภอของจังหวัดนะคะ โดยเฉพาะจุดสำคัญไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลห้างสรรพสินค้า
ครับ
และก็สถานที่ที่ประชาชนอาศัยอยู่ในจุดหนาแน่นนะคะ เมื่อทำการเริ่มทดสอบ สิบสาม นาฬิกาเนี่ยพบว่าระบบนั้นได้มีการแจ้งเตือนข้อความแล้วก็เสียงเตือนทุกเครือข่ายนะคะ ทั้งสาม
ครับ
ระบบไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอส นะคะ True แล้วก็ เอ็น ที เมื่อตรวจสอบไปยังอำเภอต่างๆ ก็พบว่าทุกอำเภอได้รับข้อความแล้วก็เสียงแจ้งเตือนเข้าทางระบบโทรศัพท์มือถือนะคะ ชัดเจนครบถ้วน
ครับ
ถือว่าในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีนั้นการทดสอบเป็นไปอย่างเรียบร้อยค่ะ
ครับก็ถือว่าในอุดรธานีจังหวัดใกล้เคียงอย่างหนองคายมีคน เม้นใน Facebook ตัวนัดมาบอกว่าทำไมหนองคายได้รับรู้ด้วยจริงๆเป็นเรื่องที่ดีนะ
ค่ะ
เพราะว่าการแสดงว่าเนี่ยการแจ้งเตือนในครั้งนี้เนี่ยได้รับผลที่สามารถไปได้ไกลถึง่
ใช
พื้นจังหวัดรอบข้างด้วย
จังหวัดรอบข้างนะคะก็คือบางทีพื้นที่อาจจะอยู่ติดกันเนาะ
นะครับ อืม
ก็เลยทำให้ได้รับเรื่องของการแจ้งเตือนทดสอบระบบเมื่อวานนี้ ก็ถือว่าเป็นการซ้อมไง
ครับ ครับ
จังหวัดอื่นๆ คือถ้าไม่ได้อยู่ในกลุ่มเป้าหมาย ห้า จังหวัดที่เขาเลือกมาทดสอบเนี่ยนะ
ครับ
แล้วคุณได้รับเนี่ยก็ถือว่า อ่ะ ก็จะเป็นประสบการณ์ว่า อ๋อ มันเป็นแบบนี้
มีมาแล้ว
การแจ้งเตือนแบบนี้ถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงๆ
ครับ
เสียงแบบนี้แหละค่ะ ก็คือการแจ้งเตือนที่เขาทดสอบกัน
ถูกต้องนะครับซึ่งก็ต้องมีหลายคนอย่างเช่นจังหวัดที่อาจจะไม่ได้เคยได้รับการแจ้งเตือนอย่างเช่นภาคอีสานตอนล่างบางส่วนนะครับหรือว่าภาคกลางบางส่วนเนี่ยก็อาจจะยังไม่เคยได้รับสัญญาณแจ้งเตือน
ค่ะ
Cell Broadcast ก็เลยถามมาว่าแล้วเมื่อไหร่ล่ะที่จะได้รับสัญญาณนี้แบบใช้ได้จริงๆถ้าสมมติเกิดเหตุการณ์นะครับ
ดิฉันคิดว่านะ ในอนาคตเนี่ยอาจจะใกล้ๆนั่นแหละ
อืม
เขาอาจจะมีการทดสอบนะคะ
ครับ
ระบบทั้งประเทศจริงๆ
ครับ
น่าจะมีสักครั้งหนึ่ง
ถูกต้องครับซึ่งทางกระทรวงมหาดไทยก็แจ้งมาแล้วนะว่า ระบบสมบูรณ์ที่จะใช้ได้จริงเนี่ยจะเกิดขึ้นในกรกฎาคมนี้ครับ
ค่ะ
โดยทางคุณไตรสุรีไตรสรณกุลครับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับและก็โฆษกกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็ได้กล่าวถึงการมีการแจ้งเตือนภัยนะครับเมื่อวานนี้นะครับห้าจังหวัดทั่วประเทศนะครับบอกว่าทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยได้ดำเนินการทดสอบระบบเตือนภัยผ่านสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่หรือว่า Cell Broadcast นะครับไปแล้วสามครั้งก็คือครั้งแรกในระดับเล็กนะครับสองพฤษภาคมนะครับแล้วก็ระดับปานกลางนะครับเจ็ดพฤษภาคมแล้วก็เมื่อวานนี้นะครับระดับใหญ่ในวันที่สิบสามพฤษภาคมนะครับก็ขอความร่วมมือหน่อยนะครับให้ประชาชนที่ได้รับสัญญาณนะครับเข้าไปทำความคิดเห็นหน่อยไปไปแสดงความคิดเห็นในช่องทางที่ทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้ทำขึ้นนะครับเพื่อว่าเกิดปัญหาไหนหรือว่าสมมุติว่าโทรศัพท์ของคุณเนี่ยไม่สามารถได้รับสัญญาณได้แต่เพื่อนดันได้รับ
ค่ะ ค่ะ
ไปคอมเมนต์หน่อย
เพื่อนดิฉันมาอีกแล้ว คือดิฉันเมื่อวานนะคะก็แคปว่าอามาตรงตามเวลาสิบสามนาฬิกา
มา <laughs> ครับ
เพื่อนดิฉันมาอีกแล้วคอมเมนต์
ว่าไงครับ
ทำไมฉันไม่ได้
อ่า
อ่ะ เดี๋ยววันนี้จะต้องโทรไปถามว่า เอ่อ ระบบเนี่ยมีการอัปเดตเครื่องหรือเปล่า เป็น iOS ไหม
อืม
หรือว่าเป็น Android
ครับ
ก็จะต้องมีการสอบถามกันนะ เพื่อที่จะได้เป็นข้อมูลตรงนี้ดีมากเลยนะคะ
นะ
การที่คุณผู้ฟังเข้าไปตอบแบบสอบถามและสะท้อนข้อมูลหรือว่าความคิดเห็นต่างๆเนี่ยนะ ก็จะช่วยทำให้การ
ครับ
เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร พัฒนาระบบมันดีมากขึ้น
ถูกต้องนะครับซึ่งใครนะครับที่ได้รับข้อความต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้รวมถึงในสามครั้งที่ผ่านมานะครับก็สามารถเข้าไปกรอกแบบสอบถามกันได้นะครับที่ทางแฟนเพจของทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่า ดี ดี พี เอ็ม นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการขึ้นเป็นเขาเรียกว่าอะไรโค้ดรูปโค้ดคำพูดนะครับเป็นในส่วนของการสแกน
ค่ะ
คิว อาร์ Code หรือว่าคลิกลิงก์ได้นะครับที่ภาพดังกล่าวนะครับก็จะมีการแจ้งแจ้งเตือนภัยในแต่ละพื้นที่นะครับเข้าไปสแกนแล้วก็หรือว่ากดคลิกลิงก์ก็ได้นะครับแล้วก็เข้าไปคอมเมนต์กันหน่อยว่า มีปัญหาในเรื่องไหนบ้างหรือว่าดีแล้วอยากจะให้ปรับปรุงหรือว่าเพิ่มเติมตรงไหนนะครับเข้าไปตอบให้ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกันหน่อยนะครับแล้วก็ในส่วนของข้อมูลต่างๆเนี่ยก็จะนำไปพัฒนาสู่การพัฒนาระบบนะครับ
ค่ะ
Cell Broadcast ของประเทศไทยเพิ่มเติมในอนาคตด้วยนะครับคาดว่าจะสามารถดำเนินการนะครับใช้ได้จริงเนี่ยในช่วงของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับแล้วก็ทางกระทรวงมหาดไทยโดยทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับก็จะนำข้อมูลต่างๆไปพัฒนาระบบนะครับซึ่งประชาชนเนี่ยก็สามารถติดตามประกาศการแจ้งเตือนได้นะครับผ่านทางแอปพลิเคชันนะครับ Thai Disaster Alert ซึ่งก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS นะครับรวมถึงสื่อต่างๆของทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับหรือถ้าต้องการความช่วยเหลือจากทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ติดต่อไปได้เลยนะครับจำเบอร์นี้ไว้เลยนะหนึ่งเจ็ดแปดสี่ครับ
หนึ่งเจ็ดแปดสี่
ถูกต้อง
เบอร์ของปภ
ครับตรงนี้ก็สามารถโทรไปได้น้ำท่วมโทรไปเลย
ค่ะ
นะครับหรือว่าเกิดเหตุไป
มีเหตุอะไรต่างๆก็โทรแจ้งปภได้นะคะ
ถูกต้องนะครับหรือว่าแอดไลน์ก็ได้นะครับที่ แอท หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ดี ดี พี เอ็ม นะครับได้ตลอด
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ